มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทรูปรับมาตรการเยียวยาเหตุเครือข่ายล่มแล้ว ทรูคอร์ปอเรชั่นทบทวนมาตรการเยียวยาเหตุขัดข้องของเครือข่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น ทีมงานได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้ลูกค้าสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด บริษัทยึดมั่นในการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงลูกค้าเป็นที่สำคัญสูงสุด และเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงผลกระทบต่างๆ ที่ลูกค้าได้รับความไม่สะดวกในการติดต่อสื่อสารครั้งนี้ เพื่อแทนคำขอบคุณจากใจลูกค้า ไว้วางใจแม้ในช่วงสถานการณ์อันยากลำบาก ทรูพร้อมดูแลลูกค้า True Move H ทุกคน มอบบริการใช้งานเพิ่มเติมโดยไม่ต้องดำเนินการใดๆ ลูกค้าเติมเงิน Data ฟรี สิบ กิกะไบต์ และโทรฟรี หนึ่งร้อย นาที รวมระยะเวลาการใช้ สาม วัน โดยไม่ต้องกดรับสิทธิ์ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกค้ารายเดือนส่วนลดค่าบริการ หนึ่ง วันสำหรับในรอบบิลถัดไป ทรูขอขอบคุณอีกครั้งจากใจผู้บริหารและทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสทรูได้ดูแลทุกท่านอย่างต่อเนื่องต่อไป ความไว้วางใจของลูกค้าทุกท่านคือแรงผลักดันสำคัญที่จะทำให้เรามุ่งมั่น พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อดูแลคุณภาพสำคัญและก็สัญญาณของทรูให้ดีที่สุด เสมอและขออภัยอีกครั้งสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ